สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรพบกับการดูดวงประจำปี 2567 เนาะชาวลัคนาราศีมังกรในปีนี้เป็นปีที่รุ่งเรืองนะ รุ่งเรืองเรื่องของการงานการเงิน ความรัก บุตรหลานบริวารน่ารักในปีนี้นะคะ คุณจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆกิจการใหม่ๆเป็นจังหวะโอกาสในการสร้างรายได้ มีช่องทางในการหารายได้หลายๆทางเลยในปีนี้นะคะมีจังหวะโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ขอให้ชาวมังกรต้องเปิดใจนิดนึงนะคนราศี ธาตุดินเนี่ยบางทีไม่ค่อยเปิดรับอะไรใหม่ๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่รุ่งเรือง เป็นจังหวะที่คุณอยากจะทำอะไรคิดจะทำอะไรให้เปิดรับให้หาความรู้เพิ่มเติมลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆดูรู้ว่าชาวธาตุดินเนี่ยไม่อยากเสี่ยงอะไรเลยชอบความมั่นคง แต่จังหวะโอกาสมาถึงต้องบอกคุณไว้ก่อนว่าเป็นโอกาสที่ดีๆของคุณละทีเนี้ยพอโอกาสเข้ามาถ้าคุณยังไม่มั่นใจไม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้ลองศึกษาดูก่อนศึกษาวิธีการใหม่ๆแต่อย่าโลภนะ ขอเตือนไว้ก่อนว่า ด้วยจังหวะโอกาสมันเข้ามาจริงมันเข้ามาหลายๆทางมาก อย่าทำอะไรที่เราไม่มีความรู้จะทำต้องหาความรู้ก่อนศึกษาหาความรู้ก่อน แต่โอกาสปีนี้มีเข้ามาหลายทางมากมีทั้งคนแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ชี้ช่องทาง มีจังหวะโอกาสที่เพื่อนฝูงแนะนำอะไรต่างๆเข้ามานะได้รับการสนับสนุนนะโดดเด่นจริงๆคือเรื่องเงินเนี่ยการสร้างรายได้ต่างๆของมังกรนี่โดดเด่นมากๆนะ ทีนี้เรามาดู ในแต่ละเรื่องกันเนาะ เรื่องของการเงินเนี่ย การเงินเป็นปีที่อย่างที่บอกนะเป็นจังหวะโอกาสจริงๆคือคนอื่นเนี่ยต้องรอดาวพฤหัสย้ายนะแต่มังกรเนี่ยเป็นลัคนาราศีเดียวที่ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีหรือลัคนานะแต่จริงๆลัคนาเนี่ยมันจะมีความที่แม่นยำตั้ง 80% เนาะชาวราศีถามว่าได้อานิสงส์ไหมได้เหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณเป็นทั้งชาวราศีแล้วก็ลัคนาไหมคุณต้อง ลองผูกดวงดูนะคะว่าคุณ เป็นชาวลัคนาและราศีหรือเปล่ามันเป็นช่วง จังหวะโอกาสที่ดีจริงๆถ้าคุณได้ทั้งสองเด้งเนี่ยแปลว่า ดวงปีนี้เป็นดวงที่คุณควรจะ เริ่มต้นลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะการสร้างรายได้จังหวะโอกาสต่างๆเข้ามาเป็นปีที่คุณจะสามารถ ร่ำรวยได้ต้องพูดอย่างนี้เลยนะเพราะโอกาสมันมาหลายทางมาก ยกเว้น คุณ โลภแล้วคุณก็ไปเจอเขาหลอกคำถามว่ามีโอกาสโดนหลอกไม่มีเหมือนกันนะดาวพระราหูโยกถึงลัคนาถึงแม้จะเป็นดาวคู่มิตรกันก็ตามนะแต่ว่า เราต้องอยู่บนพื้นฐานเนาะการลงทุนอะไรต่างๆต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ต้องรอบคอบต้องมีความรู้ อันนี้ฝากชาวลัคนาราศีมังกร ไว้ให้คิดด้วยนะคะรอบคอบในการลงทุนการใช้ชีวิตอะไรต่างๆแต่เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะสร้างรายได้ได้ลงทุนธุรกิจทำธุรกิจอะไรใหม่ๆจะค้าจะขายในปี67เนี่ย ถ้าคุณยังไม่แน่ใจจริงๆคุณจะลองทำเล็กๆดูก่อนก็ได้นะแต่เป็นจังหวะจริงๆเป็นจังหวะที่จะสร้างรายได้ใหม่ๆจริงๆนะเงินเข้ามาหลายทางมีจังหวะโอกาสนะเป็นจังหวะเป็นจังหวะแล้วกันเป็นปีที่คุณจะมีทั้งบ้านทั้งรถ คนที่ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยจะเป็นจังหวะที่คุณจะสามารถนะ มีทั้ง คือเขาเรียกว่ามีทรัพย์สินมีทรัพย์สมบัติในของตัวเอง ปี67นี้เป็นแบบนั้นนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนาะ การงานเป็นไงการงานก็เป็นช่วงจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะเป็นดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์เป็นช่วงจังหวะที่โดดเด่นรุ่งเรืองในเรื่องของการทำงานได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานสำคัญสำคัญเขาจะให้เราทำแต่ถามว่าภาระหน้าที่เยอะไหมเยอะและตัวเองเป็นคนที่วิตกกังวลง่ายอย่าไปเครียดเลยมากนะอันไหนที่เราไม่รู้ก็ลองไปหาศึกษาหาความรู้หาคอร์สเรียน take คอร์สสั้นๆหรือว่าไปหา ผู้รู้ที่ปรึกษาดีๆอย่าไปคิดวน loop บางทีชาวมังกรดาวราศีประจำดาวประจำตัวเขาเป็นดาวเสาร์ไงบางทีคิดวนเกรงใจคนนู้นคนนี้ ลองเอ่ยปากขอคำปรึกษาผู้รู้เนาะเปิดใจรับหาที่อบรมหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองมันจะเสริมในเรื่องงานของเราแล้วเป็นช่วงที่เราสามารถนะสามารถ ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเงี้ยมันเด่นจริงๆในปีนี้นะคนที่ ตกงานว่างงานอะไรต่างๆนะ ปีนี้ก็เป็นปีที่คุณจะได้งานทำได้งานที่มั่นคงทำ เนาะอันไหนที่งานที่มันไม่ใช่ ปีนี้ก็จะมีตัวเลือกเข้ามาให้เราได้เลือก ก็เป็นจังหวะโอกาสดีๆจริงๆก็สิ่งที่มัน คุณเก็บความรู้เอาไว้เยอะๆนานๆไม่ค่อยเปิดเผยใครนะชาวธาตุดินเป็นคนอมภูมินะจริงๆนะปีนี้ก็ลองเปิดเผยตัวตนของคุณออกมาบ้างนะแสดงความสามารถของคุณให้คนได้ประจักษ์ให้โลกได้ประจักษ์ให้คนได้เห็นให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ มองเห็นถึงความสามารถเต็มศักยภาพของคุณหน่อยนะในปีนี้เป็นปีที่ต้องโชว์เป็นปีที่ต้องโชว์ความสามารถจริงๆอันไหนที่ได้เห็นโอกาสเขาต้องการคำปรึกษาเราก็ลองให้คำปรึกษาคนที่เขามาขอคำปรึกษาดูและผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเห็นถึงความสามารถของคุณนะคะแล้วก็คนว่างงานตกงานอย่าลืมนะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องได้งานและคุณต้อง รีบสมัครงานด่วนนะเป็นช่วงจังหวะที่คุณ ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง จะ ทำงานไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ การประสานงานอะไรต่างๆกับเพื่อนร่วมงานโอ้ไม่ค่อยมีปัญหาในปีนี้นะคะมีปัญหามากก็มีคนช่วยแก้เอาอย่างนี้กันแล้วกันเนาะ ก็มาดูในเรื่องความรักความรักปีนี้เป็นยังไงบ้างความรักก็คู่ของคนรักก็เข้าอกเข้าใจดีนะให้ความช่วยเหลือสนับสนุนกันดีแล้วก็ มีเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งถ้าคนที่แต่งงานไปสักพักมีเกณฑ์มีลูกเนาะมีลูกมีหลานเกิดขึ้นนะ ใครอยากได้ใครอยากมีลูกนะก็ลองวางแผนดีๆแต่ถ้าคุณไม่อยากมี คุณก็ต้องวางแผนเหมือนกันนะคะถ้าคุณไม่พร้อมนะแต่ถ้าคุณพร้อมคุณอยากมีลองปรึกษาแพทย์ดูเพราะว่าจังหวะบางคนเขาก็อาจจะมีลูกยากแต่จังหวะปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีลูกง่ายขึ้นนะชาวมังกรเนาะ ก็คนโสดก็เป็นปีที่มีเสน่ห์แพรวๆมีคนมีตัวเลือกให้คุณต้องเลือกคุณก็ลองเลือกดูว่าคนไหนถูกใจแล้วก็จะสามารถพูดคุยกันอยู่กันยามแก่ยามเฒ่าได้เป็นจุดเป็นปีที่คุณเลือกได้ลองเลือกดูนะคะมีโอกาสได้พบเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตสุขภาพ มีการเจ็บป่วยมันมีแหละแต่ว่าเป็นปีที่ป่วยแล้วก็หา ทางรักษาได้เจอหมอดี มันก็ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่ทางที่เราก็ดูแลสุขภาพไม่ให้ป่วยดีกว่าการป่วยของ ชาวมังกรในปีนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องของความวิตกกังวลนะอันนี้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าเนื่องจากโอกาสเข้ามาหลายทางบางทีก็ลังเลสงสัยเหมือนกันว่าจะไปต่อหรือไม่เพราะว่าชาวมังกรเนี่ยเขาจะเป็นคนที่กลัวความไม่แน่นอน บางทีบางเรื่องเนาะ ก็คิดแต่พอดีอย่าไปคิดเยอะจนตัวเองเครียด จนต้องเจ็บต้องป่วยอะไรเงี้ยการงานที่รับผิดชอบก็รับผิดชอบเท่าที่ทำได้ อย่าจริงจังมากเกินไปมันจะป่วยจากการทำงานนะแล้วก็ป่วยจากการวิตกกังวลของเรานี่แหละเนาะชาว มังกรนะคะ ก็สำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีมังกรในปี 2567 ก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันในคำทำนายของ 12 เดือน 12 ราศีปี 2567 กันอีกทีหนึ่งเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ